างประเทศนะคะ คือไม่ต้องกังวลเลยการทำวีซ่าที่มันดูติดขัดรอบนี้นะคะ ลินมองว่าอีกประมาณสัก 12 เดือนหรือ 16 เดือนเนี่ย น่าจะมีการราบรื่นหรือว่ามีการเคลื่อนไหวที่ดีที่เกิดขึ้นนะคะ ดวงนี้ค่ะ ตอนอายุประมาณ 24 เนี่ยนะคะ ก็คือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจการงาน เพราะว่าเนาะอย่างที่คุยไว้ก็คือว่าที่บ้านเนี่ยให้ธุรกิจทำนะคะ มีธุรกิจให้รับผิดชอบ ก็ประสบความสำเร็จดีค่อนข้างมาก คราวนี้ค่ะ ช่วงอายุ 34 เคยมีปัญหาใหญ่ในชีวิตนะคะ ค่อนข้างแรงมากเหมือนกัน แล้วก็ 42 นะคะ ก็มีปัญหาใหญ่อีกเช่นกัน ก็คือประมาณ 2 ปีที่แล้ว 2 ปีกว่าๆเนาะ ปัจจุบันอายุ 45 45 เนี่ยค่ะ อายุมันก็คือตกมาอยู่แถวๆนี้แล้วนะคะ ก็คือมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย พอดียื่นวีซ่าไปแล้วมันก็มีปัญหานิดหน่อยเนาะ แต่ลินก็ยังยืนยันแหละว่าดวงนี้มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ได้ไปอยู่แดนไกลแน่นอนนะคะ เพราะในดวงนี้มันเห็นเหมือนกันว่ามีเส้นวาสนาค่ะออกมาจากเนินจันทร์เนาะ ก็คือเป็นตัวส่งเสริม เป็นตัวที่บอกว่าจะได้แฟนต่างชาติ หรือมีการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่ลักษณะมือนี้เนาะ เป็นมือที่ค่อนข้างจะรักติดบ้านค่ะ ติดเมืองไทย หรือเป็นคนที่แบบว่า คือถึงจะไปอยู่เมืองนอกค่ะ จิตใจก็อยากจะอยู่กลับมาที่เมืองไทย เพราะว่าเส้นสีเหลืองอะค่ะเป็นตัวบอกนะคะ เส้นสีเหลืองตัวนี้ให้ไปอยู่นานแค่ไหนไปทำมาหากินไปทำอะไรก็แล้วแต่ ใจก็จะนึกถึงแต่เมืองไทย แล้วก็อยากกลับมาสร้างมาซื้อทรัพย์สินเพิ่มที่เมืองไทย และในมือนี้ลินมองว่าจะมีการซื้อทรัพย์สินเพิ่มนะคะ แน่ๆเลยนะคะ หลังจากอายุประมาณ 48 นะคะ 48 49 ลินเห็นว่ามีการซื้อทรัพย์สินเพิ่มนะคะ ก็เป็นแปลงติดๆกันจากที่เดิมที่เคยมีนะคะ ย้ำว่าเป็นที่เดิมที่เคยมีก็จะติดๆกันแถวๆนั้นนะคะ แล้วก็ในมือนี้ค่ะ ดวงช่วงประมาณ 45 48 48 49 นะคะ จะได้ทรัพย์สินจากสามีนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ดวงที่ลินค่อนข้างยืนยันว่าการได้แต่งงานและไปอยู่ต่างประเทศ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ และดวงได้ทรัพย์สินจากสามีก็คือว่าการได้สิทธิทุกอย่างค่ะที่เขาดำเนินการให้ทำเรื่องให้เนี่ยคือเราจะได้สิทธิทั้งหมดเลยของเขาไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ เพราะลินเห็นเนี่ยตอนก็คือประมาณ 49 ทีนึงแล้วก็ประมาณ 52 ทีนึง แต่ในเรื่องทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก่อนที่จะได้มามันจะมีปัญหาก่อนนะคะ เส้น2เส้นเนี่ยค่ะ คือเส้นสีดำข้างล่างเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะได้มามันจะมีปัญหาซะก่อน เพราะว่ามันเป็นเกาะอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะว่ามันเป็นเกาะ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 เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะคือเป็นตัวบอกว่ามีปัญหาภายในเอกสารปัญหาภายในครอบครัวของเขาเอง แต่สุดท้ายเราก็ได้สิทธินั้นมานะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นวาสนาที่โยงขึ้น